สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไบค์คลับช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ที่พาทุกคนไปพบกับโลกของความเร็ว สไตล์และเทคโนโลยีจากทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าคุณจะชอบบิ๊กไบค์คลาสสิกสปอร์ตหรือแอดเวนเจอร์ที่นี่เรามีครบทุกเรื่องเกี่ยวกับ 2 ล้อ วันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตระดับไฮเอนด์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากสนามแข่งสู่ท้องถนน กับ Ducati Panigale V4 ปี 2026 ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 7 ของตระกูล Panigale ที่ผสมผสานความงามและเทคโนโลยีอย่างลงตัว Ducati Panigale V4 ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale V4 ขนาด 1,103 ซีซีที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 216 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 123 นิวตันเมตรที่ 11,250 รอบต่อนาที ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้ค Showa BPF ขนาด 43 มิลลิเมตร ที่ปรับได้เต็มรูปแบบส่วนด้านหลังเป็นโช้ค Sachs ที่ปรับได้เช่นกัน ระบบเบรกหน้าใช้ดิสเบรกคู่ขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Hypo TM Monoblock 4 ลูกสูบส่วนเบรกหลังเป็นดิสเบรกขนาด 245 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 191 กิโลกรัม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Panigale V4 ปี 2026 ได้รับการพัฒนาอย่างล้ำสมัยโดยมีระบบ Ducati Vehicle Observer DVO ที่รวมถึง Ducati Traction Control DVO Ducati Slide Control Ducati Wheelie Control DVO Ducati Power Launch DVO และ Engine Brake Control หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT ขนาด 6.9 นิ้วอัตราส่วน 8:3 ที่ใช้เทคโนโลยี Optical Bonding เพื่อลดแสงสะท้อนและเพิ่มความชัดเจนในการอ่านข้อมูล ด้านการออกแบบ Panigale V4 ปี 2026 ได้รับแรงบันดาลใจจาก Ducati 916 และ Desmosedici GP โดยมีการปรับปรุงแฟริงด้านหน้าให้แคบลง และรวมกระจกมองข้างเข้ากับแฟริงหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ราคาจำหน่ายของ Ducati Panigale V4 ปี 2026 ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1,199,000 บาท สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ระดับสนามแข่งบนท้องถนน Ducati Panigale V4 ปี 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไบค์คลับช่องของเราจะพาคุณไปสำรวจรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดและข่าวสารจากวงการมอเตอร์ไซค์ทั้งไทยและต่างประเทศ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจากไบค์คลับ